สวัสดีครับ
อืม
พบพ้อกันกับช่องเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official ครับ
ช่องผู้จัดการมาเดียวครับ
มาแหม
ฮอดบ้านพอดีตอนนี้เวลา
เออ
ตีห้ากว่า
เออ เอา
อืม
เอามาอีกจักเครื่องหยุมเขาเอา โทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งว่ะ
ซุมอาหารมากินนำเราบ่วะ
โอ้ย สิมาฮอดไสเทื่อคือสิฮอด
นี่อันนี้คือก้อยเคียงใน
เมื่อคืนนี้ก็เป็นงาน งานเจ้าภาพงานสุดท้าย อ่า ของปีหกหกหกเจ็ด ฤดูกาลหกหกหกเจ็ด เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ก็เหลือแต่งานใหญ่เราตั่ว มื้อฮื้อตั่ว มื้อแลงนี่ก็สิเริ่มมีความคืบหน้าแล้วแม่นบ่
อืม
คลิปนั้นคลิปนี้แล้ว โอ้ย ก็ให้นอนแหน่จักคราวจั่งอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตั่วกินข้าวแล้ว ถ่ายคลิปประสานงานนั่นนี่ตั่ว โอ้ย หม้องแซ่บเดะนี่ แหม
หม้องนี้เอามาใส่อ่อมนี่หมู่นี่
เออ นั่นแหล้ว
ทั้งหยาบๆเสียบเอาไว้ใส่ก้อยอืมโอ้ยส่งรูปให้พระเอกกันนะวะ
โอ้ย เลาขับรถอยู่พระเอกแหม
บ่
เออ จอดเสาะจอดเทื่อหนึ่งแล้ว กาแฟน้ำส้มเลา แบล็กอะไรนะ แบล็กออเรนจ์
อันนี้สิอ่อมแบบบ้านๆใส่บักหุ่งฝานบักหุ่งไว้แล้ว
เออ เห็นเปื่อยๆ
อืมเพื่อแม่บ้านเพื่อแม่บ้านกินนำ
แวะ แวะซื้อว่างหั้นนี่ครับ ก่อนทางเข้า เขียงเนื้อเรียงลาดฟาดโลดว่าแม่นคิวรถ นั่นสิเป็นก้อยตั่ว มื้อแลงไปหาถ่ายคลิปไสแหน่น้อ เฮ็ดหยังแหน่น้อมื้อแลงน้อ เวทีมันสิไปตั้งมื้อใดน้อนี่
อื่นยามแลง
มื้ออื่นแม่นบ่เออ
อืม
มื้ออื่นวันที่แปดเนาะก็ได้เนาะโอ๊ย
มื้อนี้แหล้ว
มื้อนี้แหล้ว ลำเพลินโชว์แหม เพราะว่าลำเพลินโชว์ต้องตั้งก่อนแหม
ถูกต้อง
สาวน้อยเขาก็เลิกหว่างประมาณตีสาม แม่นบ่ตีสามตีสี่ กว่าสิมาฮอดก็มื้ออื่น มื้ออื่นยามแลงพู้นแหล้ว
ถูกต้อง
เลาก็มาฮอดมื้อนี้ล่ะ ยามค่าแลง ก็มื้ออื่นยามค่าแลงตั้งบัดนี้ ต้องตั้งทีละเวทีต้องมาแอ้มสังกะสี สานงานอีก ไฟประดับ โอ้ จักต้นวะปีนี้ ปีที่แล้วจักต้นรึ
สิบ
สิบ สิบหรือสิบสอง
บ่สิบนั่นล่ะมันหลายโพด
แต่ปีที่แล้วมันหลายโพดอีหลีเดะ มันแจ้งโพดแหม
หลายหลายก็หก มันถี่มันถี่
มันบ่เห็นเวทีเนาะ คือมันเวทีมันบ่เด่น
อืม แม่นแม่น
มันมันกลายเป็นไฟหลาย
อืม
แต่ว่าอลังการอีหลีปีนี้ แอล อี ดี สองรถสิบล้อครับ ป๊าด มาหลายคักแน่แท้ พอดีล่ะ เรามากินเดี๋ยวถ่ายกินลงไปบัดนี้
โอ้ผู้หนึ่งบอก
เหี่ยว ตอนนี้ยังขึ้นคอนอยู่พู้น อยู่เทิงรถพู้น
ติ
ว้าย มันบ่สิมาลงมาง่ายเนาะ ว่าเฮ็ดกับข้าวแล้วก่อนพะนะ ทอดไข่
โอ้ย เพียแหมใส่บ่เพียบ่ใส่ดอก
บ่ใส่ดอกเว้ย
อืม
ใส่แต่บีก็พอแล้วผมว่า
สกปรก
กินขี้ไหม
อ่อมนี่สิอ่อมแซ่บๆนัวๆ
เออ
อืมอ่อมเตานอกนี่บ่นี่
เตานอกมันจะแห้งไฟ
เอ๊ะอืม
เออ ซอยลงไป
มันมือเจ้าของ
อย่าลืมนะครับ มื้อฮื้อยี่สิบเก้ากลุ่มปิดได้เลย โอ้ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ มีเขียนอยู่ ร้อยสี่สิบเก้าบาท หน้างานร้อยสี่สิบ อ่า หน้างานนี่ก็มีไข่แจกครับ ไข่ไก่แจกแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ หนึ่งแสนฟองพะนะ เย้ย อาญะ
แม่มของแท้เด้เมื่อกี้
หั่นอ่อมแม่นบ่นี่
อือ
ใส่ไหม
บ่แล้ว
ใส่ก้อยอะ
อืม
เฮ็ดคือจั่งอั่นพ่อใหญ่นั่นบ่ ก้อยไส้
อืม
<laughs> ล้างมาแล้วเดะนี่ ไส้อ่อนแหม อืม ใสจิ่งหลิงเลยวะ
ธรรมดาเขาสิ <coughs> เขาบ่ซอยเดะไส้อ่อน
อืม
เขาสับอืมขอโทษเด้อผู้ใดนอนอยู่นี่
โอ้ย มันก็ตื่นแล้ว ว่ามันตื่นแล้วบ่ เพราะว่าอั่น แล้วก็เหลือแต่เก็บเวทีนี่ล่ะ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งมื้อแลงเลาสิให้ เลาก็น่าสิให้เขาเจ้าไปกางอะลำเพลินโชว์ เพราะว่า เสี่ยนนท์เพิ่นเก็บ อั่น ไฟลงกล่องลงหยังแล้ว
อืม
ผมไปเบิ่งว่างหั้น
เก็บแล้ว
แม่น เหลือแต่เวทีอะ ก็น่าสิขนเวทีลงนี่ล่ะ มื้อนี้ล่ะ แล้วก็เอาไปตั้ง รถแห่สองคันครับพี่น้อง เบ้ย เริ่มตั้งแต่บ่ายสามมากันแต่วันแล้วครับ เออ มาม่วนซื่นกัน เออ ก็ดีใจกับศิลปินเนาะ โอ้ย แฟนแฟน เอฟ ซี บ้านรักแต่ละคนแต่ละท่าน
อืม ใส่ออมน้ำ
ได้บุ สิมากันหลาย รถทัวร์ โอ้ หลายคันอยู่ ได้ยินบอสเลาเว้า
อ่ามึงเอ้ยตับให้หน่อยหนึ่ง
มันคือให้น้อยตับแหม
รถเจาะอยู่ งามนี่
มันสดบ่นั่นตับมัน
สุด
มันแนวนั้นหรือตาข้อยฟางวะ
เพิ่นไปร้อยป่านให้แต่หึงบุ
บ่ได้ทักติ
เออลืมเบิ่งไหม
<laughs> พ่อบ่ได้ทักอะ โอกาสเลยให้น้อยน้อยบัดนี้
เว้ย ใส่ออมนี่ เนื้อโลนึงซื้อมาจากข้างทางนี่ล่ะ
อืม
ขี่รถไกลมาพอดี
เอาโอเคครับพี่น้อง อย่าลืมครับ ยี่สิบเก้านี่ล่ะ ทักไปได้เลย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ สำหรับกลุ่มปิด โอ้ อลังการ อลังการ พบพ้อกันในคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ